บัดเดี๋ยวนี้
เพคะ
พี่ก็ไม่อาจจะอย่างรู้ได้ว่า พระคู่มั่นของเจ้าจะนำชัยชนะกลับมาทูลถวายต่อเสด็จพี่ได้หรือเปล่า
เดชะทรงโปรดกษัตริย์อัศนัยขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
หีบทองหนักมาก
หีบทองครับ
กูเห็นในห้องน้ำเต็มเลยแบบเนี้ยนี่เบามืออะไรถลายอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ปัญญาอ่อน ขอเดชะฝ่าพระบาท องค์กษัตริย์ศรีรัตนาเอ๊ะกูคุยกับใครเนี่ย องค์กษัตริย์ศรีรัตนาเนี่ย
ก็ปรึกษากับน้องกับนุ่งก่อน
อ๋อโอ้โห
เป็นไงน้องสาวเรา
เด็กๆทั้งนั้นเลยนี่ผัวยังจ้ะ
พูดหน้าตัดหัวนะมึงเนี่ย
หน้าตาน่ารัก
เป็นใครเนี่ย
ก็กระหม่อมให้นามว่าขนุนเป็นองครักษ์ประจำองค์ราชบุตรอัศนัยพระเจ้าค่ะ
เป็นองครักษ์ประจำตัวของอัศนัยพระคุมันพระคณิษฐาเรา
เจ้าค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
คือว่าตอนนี้ องค์กษัตริย์อัศนัยนั้นชนะศึกแห่งขุนโจรกฤษณะและก็ได้มอบทองหนึ่งหีบมาเป็นของกำนัลและก็จะมารับตัวองค์หญิงราณีไปแต่งงานด้วยพระเจ้าค่ะ
นี่อัศนัยได้รับชัยชนะมาจากกองโจรกฤษณะ
พระเจ้าค่ะ
มีเครื่องบรรณาการด้วยเหรอ
ทองหนึ่งหีบพระเจ้าค่ะ
นี่ทองเหรอนี่หีบนึงใช่ไหม
หนัก หีบหนึ่ง
อะไร
เฮ้ยเล่นอย่างเงี้ยโป่งแล้วโป่งเป้งไม่เล่นด้วยแล้ว
มึงจะบ้องเรื่องอะไรเนี่ย
มันต้องหนักนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็ดหน้าพอดีเลยเราไปข้างหน้าจะไม่ดี
ลิเกไม่ได้สมมติมันหาไม่ทันจริงๆเมื่อกี้
อ๋อ
หนึ่งหีบหนักหน่อยหนักหน่อย
ไม่หนักหรอกเราแข็งแรงเราฟิตเนสทุกวัน
หนักหน่อย ไม่ไม่แข็งแรงซะแล้ว
แล้วพระคุมันพระคณิษฐาข้าอัศนัยทำไมไม่มาขึ้นเฝ้า
ขอเดชะบัดเวลานี้ องค์กษัตริย์อัศนัย เสด็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
พระเดชรับดาวดาราครับอัศนัยตัวที่สองสับเปลี่ยนกับน้องอ้ำวิรศักดิ์ภักดีครับ
สุธิราชขอร้องเพราะกลัวพี่น้องไม่รู้ โปรดฟังสักครู่กล่าวใคร องค์อัศนัยตัวสอง ถ้าไม่ผ่องใส นี่ผมมาด้วยใจ แม่จ๋า แฟนคลับ เอฟ ซี ผมก็ไม่มีติดตามอยากขอ เพียงความ เมตตา ไอ้หนุน ขนุนเป็นไง เรียบร้อยดีไหม
อุ้ย บอกเลยว่าองค์หญิงราณีนี่หน้าตาแบบสวยมาก
สวยมากเหรอวะ
แต่ไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
พระองค์น่ะไม่เหมาะกับเขา
ต้องเหมาะกันสิ เกิดมาเป็นคู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ไม่มีพี่ๆติดตามมา คงจะโชคดีแล้วแวบไปมองเห็นอาม่ากับเฮียประเสริฐ เดี๋ยวคงต้องได้บ้างแหละร้อยสองร้อย
แล้วเจ๊ผมไปไหนก็ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ว่าแหกโค้งอยู่โค้งไหน ป่านนี้ยังไม่ถึงเลย
ลายนี้สวยไหม
สวยมากพระองค์ท่าน
สวยมาก สวย
เออลืมเอาไม้มา
หนุน อย่าปล่อยแช่นานที่กูเมื่อย ไม่สวยพ่อ
แล้วเราจะเข้าไปอย่างนี้เหรอ
เข้าไปอย่างนี้ที่ซ้อมกันไว้อย่าลืมนะ
พระเจ้าค่ะ
อย่าให้เขาจับได้
ได้เอาก้าวเท้าไหนก่อนเนี่ย
ไปพร้อมๆกันเออ